สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Today Show ครับ และ Today Show ของเราในวันนี้มาด้วยความงดงาม ทั้งสิ่งของที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้และในจิตใจเราด้วยเพราะว่าอีกไม่กี่วันนี้จะเป็นวันแม่แห่งชาติแล้วซึ่งรายการของเราเรากล้าพูดทำทุกปี
ใช่ครับคุณอา ครับ
ทุกปีเลยครับ
ทุกปี
ทางรายการเราต้องเชิญทางสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยมาพูดให้ฟังว่าอะไรอะไรเป็นยังไงบ้าง
ครับ
และในปีนี้เช่นกันครับ อยากให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้ทราบล่วงหน้าก่อน เพราะว่านี่เหลือเวลาตั้งสิบกว่าวัน
อ่าจะได้มีเวลาซื้อ
ครับ
ถูกถูกต้องถูกต้อง เราเคยโดนว่าว่าเวลาทำใกล้วันพอใกล้วันกระชั้นชิดเออทำ
บอกกับฉันคิดว่าฉันไปซื้อยังไง
เออไป
เออ
ไม่ทันใช่
ซื้อไม่ได้
ใช่ซื้อหาก็ไม่เจอแล้วไม่รู้จะทำไงบางทีคิดไม่ทัน
ครับ
ครั้งนี้เราให้ตั้งสิบกว่าวัน วันนี้เราเลยเรียนเชิญท่าน ร้อยตำรวจโทดรมนัสโนนุชรองประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์มาร่วมรายการกับเรา
ครับ
เพื่ออธิบายให้ท่านผู้ชมได้ทราบว่ามีอะไรยังไงบ้างที่น่าสนใจ ขอเรียนเชิญท่านร้อยตำรวจโทดรมนัสโนนุชครับ
ครับ
เชิญครับ
ครับ
ดรเชิญครับเชิญด้านนี้เลย
ครับสวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผมต้องขอบคุณท่านมากที่กรุณากับรายการเราทุกปี
ครับ
และในทุกๆปีเราก็จะตั้งใจส่งความสุขให้กับแม่
ขอบคุณครับ ครับ
ด้วยความรู้สึกเล็กๆน้อยๆปีนี้ยังไงบ้างครับท่าน
ครับปีนี้ถือว่าเป็นมหาปีมหามงคลอย่างหาที่สุดไม่ได้นะครับเพราะสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนี่ยครบ
ครับ
เก้าสิบ พรรษา
ครับ
สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ยนะครับก็มีความภาคภูมิใจอย่างยิ่งนะครับเราจัดงานวันแม่มาเนี่ยเป็นปีที่เจ็ดสิบแล้วครับ
นี่ นี่ครับ
ครับ ดังนั้นนะครับก็อยากกราบเรียนลูกที่มีความกตัญญูต่อแม่ทุกคนนะครับว่า ในวันแม่แห่งชาติปีนี้วันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้นะครับนำสิ่งของผลิตภัณฑ์ของสภาสังคมเคราะห์ไปกราบคุณแม่นะครับไม่ว่าจะเป็นพานพุ่มนะครับ
ครับ
ครับ
ที่เราเห็นอยู่นี้นะครับสามารถสั่งซื้อได้พุ่มละ สองพัน บาทเองนะครับ
ผมบอกตรงๆเห็นอยู่กับตาตรงนี้นะครับสวยจริงๆสวยไหม
สวยมากสวยมากอ่ะสวยมากครับ
สวยมากสวยมากสวยมากครับ
สวยจริงๆนะครับท่านผู้ชมเหมาะสมมากๆนะ
ครับ ก็มาถึงพระพุทธรูปนะครับพระแก้วมรกตนี่นะครับ
ครับ
ราคาแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเองนะครับ
ครับผมอยู่บนพานพุ่มแบบเดียวกันนี่เลย
ครับ ใช่ครับรวมไปถึงดอกมะลินะครับถ้าเป็นเด็กอนุบาลอยู่โรงเรียนนะ
อ๋อ
โอ้ครับครับ
ครับมีตังน้อยก็สิบบาทเองครับ
ใช่
ครับครับ
สิบบาทให้คุณแม่
ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็ยัง
ถัดมาหน่อยก็เนี่ยยี่สิบบาทเองครับ
อ๋อครับผม
ครับนี่ก็โตหน่อย
ห้าสิบบาท
ก็ห้าสิบบาทเอง
ครับผม
นะครับหรือถ้าพี่กำลังมากกว่านั้นก็สามร้อยยี่สิบบาทเองครับตรงนี้
อ๋อเป็นพวงมาลัย
เป็นพวงมาลัย
ครับพวงมาลัย
อ่าเป็นแบบว่า
ใช่
ครับ
รูปลักษณ์ต่างๆ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ครับ สิ่งของเหล่านี้ผลิตภัณฑ์นี้นะครับได้ผ่านพิธีพุทธาภิเษกที่วัด สักเกตมาแล้วนะครับเป็นมงคลอย่างยิ่งกับผู้ที่นำไปกราบบูชาคุณแม่นะครับ
ครับผม ครับ
ก็เป็นมงคลกับตัวเองด้วย แล้วก็เป็นความแสดงความกตัญญูต่อแม่ด้วยนะครับ เป็นสิ่งที่สภาภาคภูมิใจคือวันแห่งครอบครัวนะครับ อย่างที่ผมกล่าวไปเรียนไปแล้วนะครับ ว่าปีนี้ พระพันปีหลวงของเราเนี่ยราชินีรัชกาลที่เก้าเนี่ย ทรง ครบเก้าสิบพรรษา
ครับ
พวกเราเป็นความภาคภูมิใจก็อยากให้ทุกคนไปกราบคุณแม่ด้วยผลิตภัณฑ์ของสภาสังคมสงเคราะห์ครับ
ครับ
ครับผมต้องขอบคุณท่านดรมากๆที่มาร่วมรายการกับเราในวันนี้และเอาเรื่องราวดีๆอย่างนี้มาบอกท่านผู้ชมมีเวลาอีกสิบกว่าวันนะฮะปีนี้อีกสิบกว่าวันนะอ๋อนะ
ฮะ ใช่ใช่
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าเกิดท่านสนใจอยากจะสั่งซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพราะว่าบางที่เนี่ยบางทีบริษัทใหญ่ๆเขาบอกว่าเขาไม่ซื้อหรอกอันเดียวเขาซื้อที
ใช่
หนึ่งพัน สองพัน อันเลย
ถูกต้อง
ใช่ครับ
เขาแจกพนักงานนะครับท่านบาง
จากพนักงาน
ครับผม
ที่เขาแจกพนักงานฮะแล้วก็ให้พนักงานนี้เอาไปแจกให้เอาไปให้กับคุณพ่อคุณแม่
ให้ครอบคุณแม่
ครับ
สั่งซื้อและสอบถามรายละเอียดได้ที่สำนักหารายได้และประชาสัมพันธ์ สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยที่ตึกมหิดลถนนราชวิถีกรุงเทพมหานครรายละเอียดเราขึ้นไว้ให้เลย
ขึ้นมาเลยครับ
เดี๋ยวมันจะเป็นไลน์แอดหรือเบอร์โทร
ที่ติดต่อไม่ว่าจะเป็นไลน์แอดไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรไม่
เดี๋ยวขึ้นมาให้เลย
เราขึ้นให้เรียบร้อยเลยนะติดต่อได้เลย
ครับท่านครับ ครับ
นะครับ
ปีนี้มีเวลานะคุณอามีเวลา
ครับ นอกเหนือจากที่สภาสังคมสงเคราะห์แล้วนะครับท่านสามารถซื้อได้ที่ตามโรงเรียนหรือธนาคารพาณิชย์ต่างๆ
ใช่ ใช่
อ่า
ครับเราได้รับความอนุเคราะห์จากธนาคารพาณิชย์นำผลิตภัณฑ์นี้ไปจำหน่ายให้พี่น้องด้วยครับ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณมากๆอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับเป็นเป็นโอกาสเป็นมงคลสุดๆในชีวิตท่าน
เนาะ
แล้วเวลาที่แม่ได้ทีไรนะแม่จะชอบพูดอย่างนี้เวลาอะไรไปไหว้แม่แม่จะพูดโอ๊ยไม่เป็นไรหรอกลูกไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องก็ได้แต่ดวงตาเปี่ยมไปด้วยความสุขครับ
อ่ะ อ่า เชื่อสิ
ใช่
เชื่อเถอะครับเชื่อเถอะ
หนูว่าหนูว่าคุณแม่ทุกคนหนูเคยรู้จักนะอ่าคุณคุณแม่บางคนที่แบบเขาเก็บไว้ทุกปีเลยนะ
ใช่
คือเก็บดอกมะลิเนี่ยที่ลูกไหว้ลูกไหว้
อย่างน้อยสุดให้ปีนี้เป็นปีแรกที่เริ่มเก็บก็ยังดีครับผม
ใช่
ใช่ครับ
และวันนี้แน่นอนครับในช่วงรายการของเรานะครับอย่าพลาดเลยนะครับวันนี้ท่านจะได้พบกับนางเอกของเรานะครับคือคุณจีน่าหรือชื่อจริงๆคือจีน่าซาราสนะครับชีวประวัติของเธอน่าสนใจจริงๆ
โอ้แล้วตัวจริงเธอก็สวยจริงๆครับ
ส่วนในช่วง
เยี่ยมเยี่ยมมองมอง
ของผมวันนี้จะเป็นอีกทอล์กโชว์หนึ่งครับคือคุณ X ครับเป็นเภสัชกรนะฮะเป็นเภสัชกรที่ท่านต้องศึกษาชีวิตของ เภสัชกร X คนนี้ต้องเลยครับผมคิดว่าคนที่ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยมองดินเห็นดินมองฟ้าเห็นฟ้าแต่มันไม่มีความแตกต่างเลยระหว่างฟ้าดิน แต่วันหนึ่งเขามามีสิ่งเหล่านี้ได้เพราะอะไรเขาจะมาเล่าให้ฟังในรายการอย่าพลาดเด็ดขาดครับถ้าท่านพลาดพรุ่งนี้ท่านจะคุยกับเขา
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
วันนี้นกนั่งอยู่กับสาวสวยเสน่ห์แรงนะคะ ที่เจอกันกี่ทีเสน่ห์ไม่มีตกค่ะ แล้วก็เอาใจสามีอยู่หมัด พี่สุค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี ค่ะโอ้จริงๆแล้วพี่
ทำไงเนี่ย
พี่มาทุกครั้งก็มีคนถามว่าเอ๊ะทำยังไงถึงมีสามีเด็กเอาเขาอยู่หมัดได้ยังไงพี่สุมีไอดอลก็คือน้องธัญญา
ใช่ อ่า
น้องธัญญานี่เขาเป็นเจ้าของกลิ่นเนี่ยน้ำหอมเนี่ยสวอน
อืม
รุ่นนี้นะกลิ่นนี่ยืนหนึ่งจริงๆพอใช้แล้วเราจะรู้สึกเลยว่าเรามีความมั่นใจเรามีความเป็นหงส์ที่จะสามารถสยบอะไรได้ทุกๆอย่างเวลาออกนอกบ้านก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นมาดามจบไหมฮะกลิ่นนี้
อืม จบ
พี่สุมีโปรพิเศษพิเศษมาฝากเพราะฉะนั้นต้องรีบจัดเลยนะคะทุกคนสวอนหนึ่งขวดโปรโมชั่นวันนี้แถมนี่ค่ะโลชั่นกลิ่นเดียวกับน้ำหอมสวอนอีกหนึ่งขวดวันนี้พิเศษมากอันนี้กลิ่นเขาเรียกว่ากลิ่น original นะคะคลาสสิกมากๆของมาดามฟินก็คือฟินอินแบล็กน้ำหอมอีกหนึ่งขวดโลชั่นหนึ่งขวดทั้งหมดนี่ค่ะสี่ชิ้นปกติเกือบ
ค่ะ
ห้าพัน แต่วันนี้ไม่ต้องจ่ายนะจ่ายแค่
อืม
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นโทรเลยค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก หรือว่า ไลน์ แอดนะคะมี at sign ข้างหน้าแอดฟินแปดท่านผู้ชมค่ะน้ำหอมสวอนนะคะหนึ่งขวดโลชั่นสวอนอีกหนึ่งหลอดนะคะแล้วก็นี่ค่ะฟินอินแบล็กอีกหนึ่งขวดนะคะแล้วก็โลชั่นหนึ่งขวดสี่ชิ้นนี่เลยนะคะไม่ต้องจ่าย ห้าพัน กว่าบาทจ่ายแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทโทรเลยค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก หรือว่า ไลน์ แอด แอดฟินแปดอยากโชว์ว่ามันมันสยบผู้ได้ขนาดไหนมันเอาสามี
อืม
สามีอยู่ได้ขนาดไหนดูที่
หงส์เหนือมังกร
ถ้าจะให้เด็ดนะพี่สุแนะนำเลยนะคะอาบน้ำเสร็จจะใช้โลชั่นก่อนเลยแล้วก็ตามด้วยน้ำหอมจะอยู่เลยยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่ห้าสิบมิลลิลิตร
อืม
ค่ะห้าสิบมิลลิลิตร ใช้คุ้มมากๆสยบสามีได้เอาสามีอยู่หมัดกับเนี่ยเซ็กซี่ร้อนแรงน่าค้นหา
ถ้าอยากเอาสามีให้อยู่หมัดต้องรีบโทรเข้ามาด่วนตอนนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น หงส์เหนือมังกรค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมาก ๆ ครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Today Show และนี่คือช่วง Talk Show ตอนนี้ใครเป็นแฟนละคร ยิ้มกันเลยแก้มปริกันเลยนะครับเพราะละครช่องสามตอนนี้แหม บอกตรงนะฮะมันมันจริง ๆ นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพิศวาสฆาตเกม ดูหรือเปล่าดูนะ คิดว่าดูกันละถ้าเกิดอยู่ช่องสามจริงไม่ดูได้ไงนะ เจมส์จิกับจีน่าโอ้โหฟาดฟันกัน ถึงบทถึงพริกถึงขิงเลยนะฮะอันนั้นก็รอซะ ไอ้จีน่านี่ก็โอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นใช่ไหมเอ๊ะเราเป็นใครมาจากไหนอ่ะเอ๊ะเราก็ไม่ได้ได้เห็นเธอมาอะไรนานนักหนาอะไรนักหนาแต่ทำไมมันมีฝีมือขนาดนี้อะทำไมทำอะไรอย่างนี้ได้อะได้ข่าวว่าจริง ๆ เป็นลูกโค้ชมวยอ่ะรู้อ่ะรู้อะนะแต่ไม่นึกว่าลูกโค้ชมวยอะไรจะเล่นละครได้เก่งขนาดนี้ วันนี้เราก็จะได้พบกับตัวจริงของเธอที่นี่นะฮะจากคิวที่แสนจะหายากวันนี้หาได้แล้ว ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับจีน่า ญีนาซาราสครับ สวัสดีค่ะจีน่าโอ้โหฉันดีใจมากเลยนะได้เจอตัวจริงเธอนั่งเลยเชิญนั่งเลย
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีความสุขไหมตอนเนี้ย
มีความสุขมาก ๆ เลยค่ะ
ก็น่าจะมีแหละละครเธอดังซะขนาดนั้นน่ะ
<laughs> อ๋อ ขอบพระคุณมากค่ะ
ตอนตอนแรกๆที่ที่ที่จีน่าเล่นคิดไหมว่าละครมันจะดังขนาดนี้แล้วจะมีความรู้สึกการตอบรับดีขนาดนี้
จริง ๆ ตอนแรกไม่คิดเลยค่ะเพราะว่า
เออ
เอ่อ ด้วย ด้วยความที่บทอะมันยากมาก ๆ ในเรื่องพิศวาสฆาตเกมเนี่ย
ใช่ อืม
แล้วเราได้รับบทหนักเลย เล่นเป็นสาว Bipolar เป็นโรคซึมเศร้า
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อารมณ์มันก็จะสวิงตลอดเวลามันก็เลยทำให้แบบช่วงแรก
อืม
ๆ ที่อ่านบทอะ ก็คิดในใจว่า เฮ้ย จีน่าจะทำได้หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แต่พอเข้าไปถึงบทบาทแล้ว ได้เรียนการแสดง ได้เวิร์กช็อป ได้คุยกับพี่ ๆ ทีมงาน ได้เล่นคู่กับพี่เจมส์จิอีกซึ่งเป็นอะไรที่โชคดีมาก
อืม
ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่ามันทำให้การทำงานเนี่ยมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
อืม
และกระแสตอบรับตอนนี้คือดีมาก ๆค่ะ
โอ้โหดีสุดๆร้องในละคร
ค่ะ
มันร้องมากขนาดนั้นอะ
<laughs> จริง ๆ เนี่ย คือในซีนอะ คือร้อง ร้องไห้แทบทุกฉากเลยค่ะ
นั่นน่ะดิ
แล้วก็แบบวีนเหวี่ยงตลอดเวลา
อืม
บางทีพอคัตปุ๊บเนี่ย จีน่ายังต้องแอบไปร้องไห้ต่อในห้องน้ำ
เหรอ
เพราะว่าบางทีแบบเราเอาอารมณ์ออกมาไม่ได้ เราคัตอารมณ์ตัวเองไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบพอพี่ ๆ เขาคัตปุ๊บ จีน่าเลยบอกพี่ผู้จัดการบอกว่า "พี่เดี๋ยวหนูมานะคะแป๊บหนึ่งหนูไปร้องไห้ต่อในห้องน้ำ
เออ เออเออเอา
ร้องให้สุดเอาออกให้หมด" อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่อยากจะเก็บมันไว้
ใช่ค่ะเพราะว่าพอซีนต่อไปเนี่ยเราจะต้องเล่นเป็นคนร่าเริงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออ มันไบโพล่า
ใช่ ค่ะ
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันดี
เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย <chuckles>
เดี๋ยวมันร้ายสับสนไหม
สับสนค่ะ ช่วงแรก ๆ สับสนมาก บางทีก็แบบเอากลับไปนอนคิดนอนฝันที่บ้านแบบ
เออ
ตายแล้ว ฉันจะต้องอยู่กับตัวละครนี้ไปอีกนานแค่ไหน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืมแต่ก่อนจะมาเป็นในเรื่องนี้แล้วดังขนาดนี้โอเคเล่นละครมาหลายเรื่องแต่นี่คือละครเรื่องหนึ่งซึ่งสร้างให้คนเห็นเลยว่า
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
เธอคือดารา
อ๋อ ขอบพระคุณมากค่ะ
กล้าพูดเลยกล้าพูดเลยละครเรื่องอื่นๆไม่ใช่ว่าไม่ดีนะแต่อันนี้มันชัดแล้วว่าคนนี้ใช่
ค่ะ
มีหลายๆคนที่ดูมาแล้วก็พูดอย่างนี้บอกคนนี้ใช่แต่ก่อนจะมาใช่คนนี้จริงๆเธอเป็นใครมาจากไหนคุณพ่อเป็นชาว
ค่ะ คิวบาค่ะคุณแม่เป็นคนไทย
คิวบา ท่านสอนมวยจริงๆอยู่ที่คิวบาเลยหรือเปล่า
จริง ๆ ตอนแรกเนี่ยพ่อเป็นโคชมวยอยู่ที่เมืองไทยค่ะ
เออเออ
อยู่ที่ ส.เพลินจิต
ใช่ไงแต่ว่าก่อนที่ท่านจะมามาเป็นโค้ชมวยมาอยู่ตอนท่านอยู่คิวบาท่านท่านได้มวยเก่งมวยมาแล้วหรือไง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือ คือที่นู่นเนี่ยเขาเด่นเรื่องการต่อยมวยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ คิวบาเออเออ
น่าจะมีคนชักชวนท่านมาที่เมืองไทย
เออ
แล้วก็มาเป็นโคชมวยที่เมืองไทย
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ
แล้วก็มาเจอกับคุณแม่ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเขาจะชั่งน้ำหนักนักมวยกัน ใช่ไหมคะ
เออเออ
เขาก็จะต้องไปชั่งน้ำหนักกันที่โรงแรมเพื่อที่จะทำข่าวทำอะไรอย่างงี้
เออ ค่ะ
เขาก็เลยเจอกับแม่ที่โรงแรม เพราะว่าคุณแม่เนี่ยทำ ทำงานอยู่ที่โรงแรมก็เลยปิ๊งปั๊งกันอยู่
อ๋อ อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วเกิดมาเป็นพวกหนู
ใช่ค่ะ
กี่คนคะ
สาม ค่ะ
สามคนด้วยกันมีลูก
ก็คือมีพี่สาวคนโตค่ะ แล้วก็พี่ชายคนกลาง แล้วก็จีน่าคนเล็ก
ค่ะ
ก็คือพี่สาวกับพี่ชายเนี่ยเกิดอยู่ที่เมืองไทย
เออ
แต่จีน่าเกิดอยู่ที่โตเกียว
ไปเกิดที่ญี่ปุ่นทำไมอ่ะทำไมจีน่าไปเกิดญี่ปุ่นอ่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยคุณพ่อ จีน่าเนี่ยอยู่ในช่วงที่ปรับเปลี่ยนไป ไป train ให้กับชาวญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็เลยแบบว่าไปเกิดที่นู่น
อยู่ญี่ปุ่นนานไหมหรือเกิดไปเดี๋ยวเดียวแล้วก็กลับมา
ก็อยู่จนพูดได้นิดหน่อยอะค่ะแล้ว
เหรอ
แล้วก็กลับมาที่เมืองไทย กลับกลับมาเรียนที่เมืองไทยต่อ
โอ้ยงั้น สำหรับหนูนี่โคนิจิวะอะไรนี้สบายเลยดิ
เออ ให้
<laughs> ตลอดเวลามาตั้งแต่เด็กจนมาโตมาไล่ลงมาเรื่อยๆเนี่ยได้ข่าวมาว่าคงท่านต้องทราบประวัติแล้วสำหรับคนที่รักเธอจะทราบประวัติแต่คนที่ไม่ทราบลองฟังนิดนึง
<laughs> ค่ะ ค่ะ
พ่อเป็นโค้ชมวยอะไรก็จริงแต่ไม่เคยให้ลูกเรียนมวยเลยนะครับเลยนะครับ
คุณพ่อห่วงค่ะ เพราะลูกสาวสวย <laughs>
อืม โอ้แต่ละแต่ละแต่ละจริงป่ะเขาไม่ให้เลยไม่ให้ทำเลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ถ้าใครทราบกันดีเนี่ย คือบนเวทีมวย ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ผู้หญิง
จะมีครู
อืมอืม
คนที่จะขึ้นไปเนี่ยต้องเป็นนักมวยเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
คุณพ่อเขาก็จะเคร่งนิดหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ให้ขึ้นเลย
ไม่ให้ขึ้นเลย
เวทีไม่ขึ้นนอกจากเวทีไม่ให้ขึ้นสอนก็ไม่สอนไม่ให้ลูกลำเอามวยไม่เอาเลย
ไม่เลย ไม่เลยค่ะ
ไม่เอาเลย
เขาอยากให้มีความเป็นผู้หญิงมาก ๆ ห่วงมาก ห่วงลูกสาวสุด ๆค่ะ
เหรอจีน่าเป็นเด็กแบบไหนตอนเด็ก
ใช่ค่ะ จริง ๆ จีน่าเป็นเด็กค่อนข้างที่จะซนนะคะ
ๆอืม
เพราะด้วยความที่ตัวเองเป็นน้องคนเล็กสุดด้วยล่ะค่ะ
อืม
จะมีความแบบว่าคุณพ่อเนี่ยก็จะเป็นคนที่เอาใจเก่ง อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะรู้ว่าแบบเราจะต้องทำตัวยังไง
อืมอืมอืม
คุณพ่อจะได้แบบ รักหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีวิธีแบบแสบ
อืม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 
ๆ ของเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไงแสบๆคือ
<chuckles> ก็ เอ่อ คืออยู่กัน สาม คนพี่น้องอะค่ะ มันก็จะมีเรื่องทะเลาะกัน
อ่าอ่าอา
อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะใช้น้ำตาเข้าช่วย
อ๋อ
<chuckles> ให้คุณพ่อแบบสงสารอะไรอย่างงี้
อ๋อถ้าเราน้ำตาเมื่อไหร่คุณพ่อสงสารเรา
ใช่ คุณพ่อจะสงสารทันที
ตอนเด็กๆอยากเป็นอะไรอะลูก
ตอนเด็ก ๆ คิดไว้ว่าอยากเป็นแอร์โฮสเตสค่ะ
แอร์โฮสเตส
เพราะเรารู้สึกว่า เอ่อ การลากกระเป๋าแล้วก็ได้ใส่ชุดเครื่องแบบเนี่ยมันสวย
เท่ที่สุดแล้ว
มันสวยที่สุดแล้วค่ะ
สวยจริงๆสวยจริงๆแล้วชุดเขาก็สวยด้วย
ใช่ค่ะ
มันความฝันของผู้หญิงหลายๆคนเลยที่อยากจะเป็นแอร์โฮสเตส
ใช่ค่ะ
ไม่เคยมีความคิดความฝันที่จะเข้ามาสู่วงการนี้เลย
ไม่เคยเลยค่ะช่วง
ไม่เคยเลย
ช่วงเด็ก ๆ ไม่เคยคิดเลย แต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนชอบร้อง ชอบเต้น
อืมอืม
ชอบเดินแบบตั้งแต่เด็ก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออแต่ก็นึกว่าสนุกสนุกเหมือนคนทั่วไปไม่ได้เคยคิดว่าจะต้องมายืนอยู่หน้าเวทีแบบนี้ไม่เอา
ใช่ค่ะ ไม่เคยคิดค่ะ
ไม่เคยคิดแล้วมันมาได้ยังไงอะคะ
ก็จุดเริ่มต้นเนี่ย ก็คือคุณแม่ไปเจอกับผู้จัดการค่ะ คือคุณแม่ไปร้านขายรถมือสอง
อ่า
แล้วก็ไม่รู้ไปคุยกันยังไง ก็ไปเจอกัน แล้วพอไปเจอกัน ก็คือเย็นวันนั้นเนี่ย พอคุยกับผู้จัดการเสร็จปุ๊บ เขาก็พาหนูไปเจอกับผู้จัดการเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอยู่ ๆ ผู้จัดการก็ขอถ่ายรูปหน่อย ซ้าย ขวา หน้า หลัง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนั้นหนูอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นหนูอายุ สิบสามค่ะ
สิบสามเท่านั้นเอง
สิบสาม ตอนนั้นก็ยังวิ่งเล่นกับเพื่อนในหมู่บ้านแบบตามประสาเด็กอยู่เลยค่ะ
แต่ว่าในเมื่อถ้าเกิดแม่ให้ทำอะไรก็ทำเขาให้ถ่ายรูปก็ถ่าย
ใช่ค่ะ
นั่นเป็นจุดเริ่มแรกเลยคืออายุ
สิบสาม
สิบสามปัจจุบันอายุ
ตอนนี้ ยี่สิบสอง ค่ะ
ยี่สิบสอง ผ่านมาประมาณเก้าปีสิบปีแล้วแต่ว่าตอนนั้นไม่ได้คิดหรอกเขาให้ถ่ายก็ถ่ายไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นนานแค่ไหนถึงจะได้เริ่มเทสงานเริ่มทำอะไร
จริง ๆ ก็หลังจากที่เซ็นสัญญากับผู้จัดการนั่นแหละค่ะ ก็ช่วง สิบสามเลย
อืมอืม
พอ พอได้เซ็นปุ๊บ พี่ผู้จัดการก็จะพาไปแคสต์โฆษณา ไปเป็น เอ็กซ์ตร้า บ้าง เหมือน เหมือนไปลองก่อน ไปลองกล้องไปลองวิชาก่อนว่าเออ
อืมใช่ใช่ใช่ อืมอืม
เราชอบจริง ๆ หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
พอเราได้ทำ ลอง ลองได้ไปแคสต์หลาย ๆ ที่ ได้ลองทำหลาย ๆ แบบ อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เริ่มรู้สึกว่า เออ หรือว่าทางนี้จะเป็นทางของเรา
อืมคิดเลยเหรอ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ดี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 
เริ่มรู้สึกสนุกค่ะ
เริ่มรู้สึกสนุก
ถ้าเข้ามาแบบจริง ๆ จัง ๆ เลยเนี่ย ก็คือช่วงอายุ สิบห้าค่ะ
สิบห้าสิบห้า
ใช่ค่ะ ก็ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่เราไปแคสต์หนังแคสต์ซีรีส์
อืม
แคสต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
แล้วเหมือนมันคงเป็นจังหวะชีวิตพอดี
เออกูชอบชอบคำนี้เออเออยังไงอ่ะจังหวะชีวิต
<chuckles> มันคงเป็นจังหวะชีวิตพอดี เพราะว่าช่วงนั้นก็ยังไม่ ยังไม่ได้จริงจัง พอเราได้เริ่มแคสต์ เริ่มรักมันแล้วเนี่ย กลายเป็นว่า เออ พอเราได้ทำจริง ๆ ลองได้เล่นเป็นตัวละครนั้นจริง ๆ ลองได้สัมผัสตัวละครนั้นจริง ๆ กลับกลายเป็นว่า เออ ทางนี้แหละใช่
อืมเป็นคนโชคดีนะเพราะอะไรที่เราต้องทำอะไรเขาเรียกว่าต้อง
ค่ะ
แล้วมันพบว่าใช่มันเลยกลายเป็นคนโชคดี ถูกไหมถ้าเกิดว่าต้องแต่ว่า
ใช่
ฉันไม่ชอบอ่ะแต่คนเขาว่าฉันทำได้ก็ก็ทำไปแต่บังเอิญฉันชอบด้วย
ใช่ค่ะ
ละครเรื่องแรกที่เล่น
ค่ะ เรื่องรัตนาวดีค่ะ
รัตนาวดี
เล่นเป็นทั่ง ท่านหญิงรัตนาวดีค่ะ
นางเอกเลย
ค่ะ
อายุ
ตอนนั้นอายุ สิบห้า ค่ะ
สิบห้าท่านผู้ชมเล่นรัตนาวดีแล้วเป็นยังไงตอนนั้นเล่นเก่งหรือยังหรือยังไม่เก่งยังไม่รู้เรื่องเลย
เอ่อ ณ ตอนอายุ สิบห้า ก็รู้สึกว่ากระแสตอบรับค่อนข้างดีใช่ค่ะ
เออ เออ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 
แต่ก็ยังไม่ได้คิดว่าตัวเองเก่งขนาดนั้น
เออเออไม่ได้รู้สึกหรอก
ใช่ค่ะเพราะ
ไม่กล้า
ไม่ ไม่กล้า ไม่กล้าคิด ไม่กล้าฝันว่าตัวเองจะ จะเก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออเออดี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 
แต่ว่าพอได้ ได้เริ่มถ่ายจริง ๆ แล้วเหมือน ช เรื่องรัตนาวดีเราต้องไปถ่ายเมืองนอก
ใช่
แล้วจีน่าไปอยู่เมืองนอกคนเดียวอะค่ะ อายุ สิบห้า
เออ
ไม่มีคุณแม่ตามไป คือไปอยู่กับทีมงาน สอง เดือน
สองเดือนประเทศ
ไปอังกฤษ สวิตเซอร์แลนด์ เยอรมัน ฝรั่งเศสค่ะ
คือไปที่นั่นแบบไปแบบตัวเปล่าเล่าเปลือยจริงๆ
ใช่ค่ะ
แล้วก็นึกว่าอยู่ไปก็ไม่เป็นไรอยู่ไปวันสองวันสามวันมันคิดถึงแม่ไง แล้วทำไงอ่ะคนอื่นเขามีการ์ดโทรศัพท์มีโน่นมีนี่ตัวเองสลึงหนึ่งก็ไม่มีฮะท่านผู้ชม
<chuckles>
ไม่มีตังค์ไปเลย
จีน่าไปแต่ตัวกับหัวใจค่ะคุณ อา
ไม่น่าเชื่อคือเขาไม่รู้เรื่องจริงๆนะท่านผู้ชมเป็นเด็กที่ไม่รู้เรื่องก็ไปอ่ะเขาให้กองถ่ายไปแต่ว่ากองถ่ายเขาดูแลดีนะ
<laughs> ค่ะใช่ค่ะ
ก็ฝากฝังกันไปเรื่องดูแลเรื่องนอนเรื่องกินเรื่องอะไรก็ทำหมดแต่ไอ้เรื่องของใช้ส่วนตัวเรื่องโทรศัพท์มือถือเรื่องอะไรต่างไม่ได้มีนะ
ไม่รู้เลยค่ะไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย พอคิดถึงแม่เห็นคนก็โทรหาโทรศัพท์แล้วยังไงอ่ะ
จีน่าก็พยายามทุกวิถีทางค่ะ ก็พยายามถาม
โถโถโถ
<chuckles> พยายามถามพี่ๆทีมงานว่า เอ่อ เราจะต้องติดต่อคนที่เมืองไทยยังไงด
ทำยังไงนะอืมอืม
ี และเราจะต้องหาซิมจากที่ไหน
อืม
หรือว่าขอยืมโทรศัพท์พี่ก่อนได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย พอจะยืมโทรศัพท์พี่เขาเราก็ลืมไป เบอร์แม่เบอร์อะไร
อุ้ยตายแล้ว
<chuckles> เบอร์แม่เบอร์อะไร แล้วก็
ร้องบ่อยไหมลูก
โอ้โฮ ช่วงแรกๆร้องไห้แทบทุกวันเลยค่ะคุณอา
ร้องคิดถึงเขา
ใช่ คิดถึงมาก เพราะว่าจริงๆจีน่าติดแม่มากค่ะคุณอา
อืมอืม
ติดมาก
อืม
พอไปอยู่ที่นู่นกว่าจะหาวิธีการติดต่อกับท่านได้เนี่ย
เออ
ก็เกือบจะอาทิตย์ สอง อาทิตย์แล้วนะคะ กว่าจะได้ติดต่อคนที่บ้าน
โอ้โห
โอ้โฮ
จนมาเรื่องนี้ฮะพิศวาสฆาตเกม เรื่องนี้ เล่นกับเจมส์จิ
ค่ะ
เจมส์จิเป็นยังไงบ้างครับ
พี่เจมส์เป็นคนน่ารักมากค่ะ
ยังไงครับ
เพราะว่า เอ่อ ช่วงแรกๆเนี่ยจีน่าแอบเกร็ง คือจริงๆเล่นกับพี่ๆนักแสดงหลายๆท่านนะคะ จีน่าจะรู้สึกเกร็งตลอด
ครับ
เพราะว่าด้วยความที่เราอายุน้อยที่สุดในกอง
ครับ
แล้วก็เรารู้สึกว่า อุ๊ย เราได้เล่นคู่กับพี่ๆที่เขามีประสบการณ์มากๆเป็นคนเก่งมากๆ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรารู้สึกว่าเราเข้าไปเนี่ยจะทำให้งานมันช้าหรือเปล่า จะทำให้ทุกคนรอหรือเปล่า
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าพี่เจมส์เนี่ยดีตรงที่ว่าเขาพยายามพูดกับจีน่าตลอดว่า
อืม
อย่ากลัว
อืม
เล่น เล่น เล่นให้แบบเต็มที่เลย เล่นให้เป็นตัวละครเราเล่นเป็นใครอยู่
อืม
คือตอนนี้เราไม่ได้เล่นเป็นจีน่านะ
อืม
เราเล่นเป็นเจติยา
อืม
เรื่องมันดำเนินไปยังไง บทมันพาไปยังไงเนี่ย เล่นให้เต็มที่
นี่พี่เจมส์พูดอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
พี่เจมส์ตัวจริงตลกไหมหรือดุ
ตลกค่ะ
ตลกนะ
พี่เจมส์เป็นคนตลกมากค่ะ คือตอนแรกไม่คิดว่าพี่เจมส์ตลกเลย <chuckles>
อืม ติงตองนะ
ใช่ค่ะ
พี่เจมส์ติงตองนะ
พอเจอกันพี่เจมส์กลายเป็นคนตลกน่ารักมากค่ะ
เออ ตลกอืมแล้วพี่เจมส์เล่นเก่งไหม
โอ้โฮ
นี่หน้าบอกเลย
จีน่ายกนิ้วให้เลยค่ะความเก่ง
เออ เนาะ
ใช่ค่ะ คือถ้าใครที่ได้ดูแบบว่าหลายๆ
พิศวาสฆาตเกมอืม
ใช่ค่ะ ได้ดูพิศวาสฆาตเกมในหลายๆ อี พี เนี่ย ทุกคนจะรู้เลยว่าพี่เจมส์คือคนหนึ่งที่เล่นได้มีเสน่ห์สุด
อืม อืม จริง
ๆ คือตัวจีน่าเองยังไปโพสต์ใน Twitter เลยว่าแบบ โห ซีนนี้พี่เจมส์แบบเล่นดีมากๆ
อืมเป็นอย่างนั้นจริงๆนั่นคือความสุขเลยละครก็มาประสบความสำเร็จอย่างที่เราคุยกันในตอนต้นไปแล้วว่าประสบความสำเร็จจริงๆนะครับและตอนที่เรากำลังนั่งคุยกันอยู่เนี่ยละครก็กำลังเข้มข้นเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆขอให้ท่านผู้ชมดูกันเองนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราจะไม่เล่านะเพราะว่าจริงๆแล้วอย่าไปหาดูก่อนนะไม่สนุกไม่สนุกว่าเอ้ยเรื่องมันจะเป็นไงจบไงไม่สนุกดูไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะ
แล้วจะเห็นว่าชีวิตมันพาเราไปตรงไหนบ้าง
ใช่ค่ะ
นั่นคือในละครแต่ละครเรื่องต่อไปมีอีก
มีอีกค่ะ
คือ
เรื่องดวงใจเทวพรหมค่ะ
ซึ่งเป็นละครซีรีส์เหมือนกัน
ใช่ค่ะ คือมันเป็น
เป็นละครชุดหลาย
ใช่ค่ะ ก็คือมันเป็นชุดต่อจากภาคจุฑาเทพค่ะคุณชายจุฑาเทพ
ๆใช่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็คือเหมือนเรารับไม้ต่อจากรุ่นพี่
แต่ว่าจริงๆในคุณชายจุฑาเทพนะเป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่เลยใช่ไหมนี่เป็นรุ่นลูกๆของคุณชายทั้งหลายเธอเล่นเป็น
ใช่ค่ะเป็นรุ่นพ่อใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เล่นเป็นลออจันทร์ค่ะ
ละออจันทร์ในเรื่องนี้ได้คู่กับ
ใช่ค่ะ ได้คู่กับพี่กัฟคณาวุฒิค่ะ
โอ้โหสนุกสนานกันอีก
<laughs>
ความสำเร็จในชีวิตได้มาได้ยังไงจีน่า ได้มาได้ยังไง
มันก็ มันก็แลกมาด้วยความลำบากหลาย ๆ อย่างอะค่ะ กว่ามันจะมาเป็นทุกวันนี้ มันก็ต้องผ่านอุปสรรคหลาย ๆ อย่างจริง ๆ ค่ะ
แต่เราต้องรับมันให้ได้
ใช่ค่ะ
ต้องเข้าใจมันและอยู่
เราต้องเข้าใจในชีวิตให้ได้ว่าแบบสิ่งที่เราเจอมันคืออุปสรรคที่มันจะทำให้เราสำเร็จในวันข้างหน้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีใจมากที่ได้คุยด้วยวันนี้ดีใจยิ่งอยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมบ้างถ้าจะฝากอะไรเชิญเลย
ขอบคุณค่ะ ก็จริง ๆ ต้องขอบคุณทุก ๆ ท่านจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณพี่ ๆ แฟนคลับหลาย ๆ คน แล้วก็พี่ ๆ ทีมงาน ผู้จัดหลาย ๆ ท่าน รู้สึกขอบคุณมาก ๆ ที่เอ็นดูจีน่าตั้งแต่วันแรกที่เข้ามา ได้เริ่มเล่นละคร ได้ ได้ทำในสิ่งที่จีน่ารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่จีน่ารักมาก ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องขอบคุณมากค่ะที่รักแล้วก็เอ็นดูจีน่าจากใจจริง ๆ
ขอบคุณคุณเช่นเดียวกันฮะที่คุณรู้จักรักษาหน้าที่ของคุณรู้จักในสิ่งที่คุณ รับหน้าที่มาและทำมาได้อย่างดีเพราะเมื่อคุณทำดีพวกผมดูก็มีความสุขไปด้วยฮะแม้จะเกลียดก็ตามนะฮะแม้จะในเรื่องนี้จะเกลียดก็ตามนะฮะ
ค่ะ <laughs> หนูไม่ได้เล่นเป็นตัวเองค่ะคุณอา
อ๋อโอเคโอเคโอเคไม่ครับบางทีก็เกลียดบางทีพอตอนคุณอารมณ์ดีก็รักครับมันแล้วแต่เนี่ยใช่ไหมฮะติดตามนะครับพิศวาสฆาตเกมแล้ววันนี้เธอมาอยู่กับเราได้บางส่วนตรงนี้แล้วแต่เธอจะยังมีผลงานอยู่กับเราอีกนานแสนนาน
ไม่ได้เล่นเป็นตัวเองเลยค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
จีน่า ญีนา ซาราสครับ และภาพภาพนี้คือภาพที่รายการ Today Show ขอมอบให้กับคุณจีน่า ญีนา ซาราสนะครับขอบคุณมากที่มาร่วมรายการกับเราเราได้รู้จักคุณนิดๆหน่อยๆแล้วแต่อย่างน้อยเรารู้แน่อย่างหนึ่งว่าคุณรักมันละการแสดงคุณชอบมันละและสิ่งที่คุณทำออกไป
ขอบคุณค่ะ
เราชื่นชม และดีใจจริงๆนะครับ
ขอบคุณค่ะคุณอา
อยากบอกท่านผู้ชมนะครับว่า พิศวาสฆาตเกมยังไม่จบนะกำลังตื่นเต้นกำลังสนุกสนานเลยดูไปเลยและนับจากนี้ไป ยิ่งดูละครช่องสามตอนนี้นะที่มีมาจึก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 ต่อมาโอ้โหเหลือเชื่อนะเหลือเชื่อนะ
ใช่ค่ะ <laughs> สนุกมาก ๆค่ะอยากให้ทุกท่านติดตามจริง
สนุกทั้งนั้นเลย
ๆ ค่ะ เพราะว่าต่อไปเนี่ยจะได้เห็นเจติยาในหลายรูปแบบแน่นอนค่ะ
แน่นอนแน่นอนครับอย่าพลาดนะครับอย่าพลาดเด็ดขาด อีกครั้งครับ จีน่า ญีนา ซารัสครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าในวัยเด็กนะครับ ผมไม่มีความสุขเลย และผมเกลียดวัยเด็กมาก พอพูดถึงวัยเด็กอ่ะผมไม่มีความทรงจำที่ดี